สวัสดีครับ ผมธีรศักดิ์นามบุรินทร์พร้อมด้วยทีมงานถ่ายทำสื่อเพื่อประชาสัมพันธ์โรงเรียนขัตติยวงศานะครับ เราได้มีโอกาสมาที่สถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งการมาของเราในครั้งนี้นะครับก็คือมาเยี่ยมชมการจัดกิจกรรมของทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นั่นก็คือกิจกรรมค่ายภาษาไทยสร้างนิสัยรักการอ่าน ซึ่งจัดกันในวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 สิงหาคม 2557 ที่สถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะนำทุกท่านเข้าไปชมภาพบรรยากาศของการจัดกิจกรรมค่ายภาษาไทยสร้างนิสัยรักการอ่าน ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนขัตติยวงศาเชิญครับ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอร์มำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย ใจคงขาดวิวหากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนแหละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่าน กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศของการจัดกิจกรรมค่ายภาษาไทย สร้างนิสัยรักการอ่านของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนขยงศาตลอดระยะเวลา 2 วันกับอีก 1 คืนนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นก็มีจุดประสงค์เพื่อที่จะฝึกฝนให้นักเรียนเกิดความสนใจในทักษะทางด้านภาษาไทย และส่งเสริมการอ่านให้เกิดขึ้นกับนักเรียนโรงเรียนขยงศาที่มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมโครงการค่ายที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ทวนอีกครั้งเอามา
และท้ายที่สุดของวันนี้สำหรับกระผมธีรศักดิ์นามบุรินทร์พร้อมด้วยทีมงานสร้างสรรค์สื่อเพื่อประชาสัมพันธ์โรงเรียนขยงศาต้องขอ
กติกาการเป็นแฟนฉัน ตัวไม่ต้องติดกันแต่อย่าไกลเกินระยะสายตา
ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปกับโครงการดีๆของโรงเรียนขัตติยวงศาขอบคุณและสวัสดีครับ
ไม่ต้องโทรมาทั้งวันแต่โทรไปรับสายกันนะ เธอไม่ว่างไม่ว่าแต่ให้มาต้องมาทันที ไหวไม่ไหวต้องไหวบอกอะไรให้ได้อย่างนั้น ไม่ต้องทำ ทวนอีกครั้งเอามากติกาการเป็นแฟนฉัน ตัวไม่ต้องติดกันแต่อย่าไกลเกินระยะสายตา ไม่ต้องโทรมาทั้งวันแต่โทรไปรับสายกันนะ เธอไม่ว่างไม่ว่าแต่ให้มาต้องมาทันที ไหวไม่ไหวต้องไหวบอกอะไรให้ได้อย่างนั้น ไม่ต้องตามใจฉันแต่หากขัดใจก็ไม่ค่อยดี ไม่ต้องรายงานอะไรแต่รายงานหัวใจต้องมี ยุคเร่งรีบอย่างนี้เพื่อมือดีจะฉกเธอไปกรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงในระยะที่ใจซึ้งๆจะพอส่งถึงกันได้ กรุณาคิดถึงแต่ฉันกรุณาไม่คิ ดถึงใคร อย่าลืม อย่าลืมนะจ๊ะคนดี รู้เอาไว้คำคำแต่ไม่ทำก็ไม่บังคับ ฉันก็แค่เลิกนับจะจับชื่อเธอไว้นอกบัญชี มีแฟนก็ต้องใส่ใจ ไม่อย่างนั้นไม่เห็นต้องมี ของง่ายๆอย่างนี้ก็ไม่เห็นจะยากอะไร กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง ในระยะที่ใจซึ้งๆจะพอส่งถึงกันได้ กรุณาคิดถึงแต่ฉัน กรุณาไม่คิดถึงใคร อย่าลืม อย่าลืมนะจ๊ะคนดี กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง ในระยะที่ใจซึ้งๆจะพอส่งถึงกันได้ กรุณาคิดถึงแต่ฉัน กรุณาไม่คิดถึงใคร อย่าลืม อย่าลืมนะจ๊ะคนดี ทวนอีกครั้งเอามากติกาการเป็นแฟนฉัน ตัวไม่ต้องติดกันแต่อย่าไกลเกินระยะสายตา ไม่ต้องโทรมาทั้งวัน แต่โทรไปรับสายกันนะ เธอไม่ว่างไม่ว่า แต่ให้มาต้องมาทันที ไหวไม่ไหวต้องไหวบอกอะไรให้ได้อย่างนั้น ไม่ต้องตามใจฉันแต่หากขัดใจก็ไม่ค่อยดี ไม่ต้องรายงานอะไร แต่รายงานหัวใจต้องมี ยุคเร่งรีบอย่างนี้เพื่อมือดีจะ ฉกเธอไป กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง ในระยะที่ใจซึ้งซึ้ง จะพอส่งถึงกันได้ กรุณาคิดถึงแต่ฉัน กรุณาไม่คิดถึงใคร อย่าลืม อย่าลืมนะจ๊ะคนดี รู้เอาไว้คำคำแต่ไม่ทำก็ไม่บังคับ ฉันก็แค่เลิกนับจะจับชื่อเธอไว้นอกบัญชี มีแฟนก็ต้องใส่ใจ ไม่อย่างนั้นไม่เห็นต้องมี ของง่ายๆอย่างนี้ก็ไม่เห็นจะยากอะไร กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง ในระยะที่ใจซึ้งๆจะพอส่งถึงกันได้ กรุณาคิดถึงแต่ฉัน กรุณาไม่คิดถึงใคร อย่าลืม อย่าลืมนะจ๊ะคนดี